สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีจ้าโอ้บ่ไหวบ่ไหว
่ ยายพินคือเป็ดตะเมยแต่พี่
คุณแม่ว่าฝนกระตก
เมื่อยก็ขายเลขบ่ได้แล้วเบิ่งได้พุ่นน่ะ
น้อง บอก
เออเต็มแผง
วันอังคารเขาจะออกเลย
อื
สามร้อยกว่านับเลย
มพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดสิไปซื้อซอยก็ไปซื้อซอยหน่อยเด้อยุทธนา
บ่ายสองโมงครึ่งก็ยังสิได้นั่งได้วันอังคารนี่
ธนาคาร
ครับ
ออมสิน ต้องนั่งเนาะแม่เนาะ
ต้องนั่งนั่งจนฮอดไอ้ตบ่ายสองโมงครึ่งอะไป
ค่ะ
เพราะว่าพวกเขาก็ว่าอยู่พวกในกล่องฉลากพวกขายฉลากดิจิตอลนั่น แต่ยางเร็วกับบ่ายสองยางซ่ากับสองโมงบ่ายสองครึ่ง
อืม ค่ะ
เอา
ไอไอไอถ้าสามโตกับสองโตออกอ่ะล่ะแต่สามโตเริ่มออกแล้วคือหยุดแล้ว
อื มค่ะแม่
โอ้ยว่ะห้องโอกเลย
เอายังล่ะผู้ใดสิเอาเอาก็เอาตัว
เอาเดี๋ยวบุญธรรมบุญธรรมช่วยช่วยคุณแม่
แห่งประทันได้ได้
ที่แปดสาม
เมื่อย เลขมิตรเลขงามๆเหลือตรงนั้นเลย
บุญธรรมสิซอยเหมาหมดแผงบ่
ครับ
เ
<laughs> อยาก
อ้ย
เหมาหมด
เลขกระดังตัวเก้านั่นแหละลูก
ดังตัวเก้าอีกแล้ว
สิบสี่กับเก้าศูนย์ห้าท่อนตัว
หืม
เอาอีกฮะ
สิบสี่กับเก้าศูนย์ห้ากับ
เก้า เก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าไม่ใช่
กับงวดวังหันกับเก้าศูนย์ห้าดัง
ครับ
กับสิบสี่สี่สิบเอ็ด
โอ้แม่นความแม่เด้
โอ้ย
งวดว่างหันกับเก้าศูนย์ห้าดังพี่น้อง
เออกับสิบสี่สี่สิบเอ็ด
อื
มันคือบ่เข้าใกล้
ม ว่าจะได้ก็แม่งวดเมื่อกี้นี่เป็นงวดที่ดังที่สุดนะคือเก้าศูนย์ห้า
เออ เออแล้วก็มางวดนี้ก็ดังตัวเก่าต่อมา กับเลือกตั้งเด้สิบสี่สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะไซนะหามีว่าสิบสี่บ่มีเด้
ครับ
เลขขายดีก็ธรรมดาละ
เก้าศูนย์ห้าสิบสี่สี่สิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชม
ไอ้ แปดเก้าเก้าเก้าแปดกับเจ้าเก้าเขากลับมาเอาเขาไปเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นเขาว่าวันเสาร์เขาสิมาเลือกตั้งแกอีโทรมาเอาดอกแปดเก้าของเขานั่น
อ๋อเป็นเลขขายดีดีที่สุดเนี่ยคือตัวใดแม่
เก้าห้าห้าเก้า
งวดนี่เป็นเลขที่ขายดีที่สุด
เออ เออ
คนถามหาตลอดเลยเป็นบอก
เออแล้วเบิ่งแปดเก้าก็ยังเหลือยังก็ยังเหลือเด้ หากองหาจะยังเหลือมัด
อื
ไม่ดังไม่เลขใครดีก็เท่านั้นล่ะ
ม
หรือว่าต้องถาเบิงมือวันจันทร์มือมือเลง
อืม อืมค่ะ
เออ
ก็ต้องรอเบิ่ง
เอาอาจจะโชคดีเนาะแม่เนาะ
อืมปวดหัว
อาจจะ
ปวดหัว
มีคนใจดี
อันนี้คือเลขดัง
อืมเออ
มาเหมาของ
เลขที่แม่
เท่านั้น
คุณแม่
มากตัวใดก็ค่ะ
แม่มากกว่านี้บ่มักหากับนึงดึงแต่แม่แม่เล่งล้าง
จ้ะ นี่หามาพี่น้อง
มักหา เออนี่ละเออแม่มักเลขหา
ห้ามานะคะท่านผู้ชม
เอาเลขให้เขาก่อนเขาฝากเลขมา
ครับ
ฝากเลขมา
คือเขาฝากเลขหาใบมาเขาฝากอันนั้นมันจะไปอ่างทองในมืออื่นตอนแรก
อ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งนะคะพี่น้องกับสำหรับตัวเลขแนวทางกับเป็นเลขดังคือคุณยายพินว่าหั่นล่ะ ก็ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเลขดังนะคะพี่น้องคะ
หาใบเจ็บหน่อย
อ๋อเขาฝากซื้อบทตัวนี้
บ่แม่นผัวเขาอยู่เมืองนอกเขาไม่เมีย
ใช่
อ๋
โอ้บอกครับเพิ่นเพิ่น
เขาสั่งซื้อซื้อแต่
อ
ซื้อตัวใดครับเนี่ย
เพิ่นนั่น
ฮะ
นี่เด้
ให้เบิ่งนำเนี่ยครับ
ป้าเธอเพิ่นได้รางวัลโซ่โซ่แม่
เออ เพิ่นก็ฝากมาเพราะว่าตอนแรกเขาสิไปอ่างทอง
อันนี้ผู้ซื้ออยู่ไสนี่ผู้ซื้อ
ผู้ซื้อ
นี่นะคุณยางมาเนี่ยนะนี่
แฟนเพิ่นแต่แฟนเพิ่นทำงานอยู่เมืองนอกแล้วเพิ่นบอกให้ซื้อให้
อ๋อแฟนเพิ่นอยู่ประเทศ
ได้เลขมาจากไสเนาะครับเนาะ
โอ้ย
ใดจ้ะ
เพิ่นอันนั่นจ้ะ
อืม
เพิ่นอันไหนครับ
เลขเพิ่นฝัน
อืมเลขฝันบ่ครับ
นี่ ป้าเพิ่น
เพิ่นสั่งให้
อืม
ฝัน
ซื้อให้
อืม
ให้ผมเบิ่งนำแน่ครับ
พี่น้อง
อืม
เลขท้ายมันตัวใดเอ่ย
จ้ะ
เอาบ่หันเอิ้นบ่ได้ยินบ่
ห้าหกสอง
บ่นั่งบ่ได้อยู่นั่น
อยู่ไส
อันขึ้นไปอันซื้อของบ้านแกง
อ๋อ เอาอันเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นบ่ค่ะ
อ๋อ แต่แฟนไปอยู่เมืองนอกไอ้
จ้า
อ๋อ
เพิ่นฝันเกี่ยวบ่ครับ
บ้านยายออกศพแล้วบ่ป้าเอาบึงยังยังออกออกแล้ว
ออกแล้วออกมื้อวานนี่
เอาเผาเผาแล้วบ่
อือ
อ๋อ
เขามื้อวาน
ไอ้เมื่อวานก็เผาบันแกงเด้
ฮะ
เมื่อวานเผาบันแกงเด้
แม่นบ่
แม่น
ก็ได้ยินคนว่ามื้อเผามื้อวาน
จักแล้วก็สิเผาพร้อมกันบ่
หนึ่งแปดห้า ห้าหกสอง
ฮะเพิ่นเพิ่นสิเผาพร้อมกันบ่
จากนั่นก็บ่รู้คือกัน
เมื่อวานเผาเผาบันแกง
เออ
อันอันเพิ่นฝันว่าจังไดจ้ะเพิ่นถูกอยู่บ่งวดที่แล้ว
อืม
โอ้เพิ่นบ่ถูกดอกเพิ่นอันนั่น
บ่ถึงแต่แต่ว่าเพิ่นฝากให้ซื้อเออเพิ่น
โอ้เพิ่นให้อยากซื้อ
เออเพิ่นยังซื้อซื้ออยู่เรื่อยล่ะ
อยากซื้อ
แสดงว่าเพิ่นฝันดีได้นี่เพิ่นจังสั่งมาให้ซื้อบ่แสดงว่าสั่งตลอดบ่
ว่าบางเที่ยมันซื้อชุดสิบใบพุ่นเนาะบางเที่ยชุด
สั่งตลอด
โอ้ก็ธรรมดาแล้วเนาะอยากเสี่ยง
แต่ว่าบ่ถือจะซ้ำ
เออ
โชคเนาะเธอหมานำเขาเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
เลขตัวนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับหยังครับ
จักเพิ่น
จากนั่งบ่รู้
เพิ่นเพิ่นอยู่
อ๋อบ่
คือกัน
บ่เพิ่นอยู่พุ่นบ่
รู้จักเนาะครับเนาะ
บ่ได้อันนั้นนำเพิ่น
อ่ะสรุปคือผู้ซื้อก็คือให้ซื้อก็ซื้อไว้
เออโทรซื้อไว้ก็
เออซื้อไว้
ผู้ฝันก็บ่ได้บอก
ซื้อไว้ เออ
บอกแต่ว่าตัวนี้เด้อสิบอก
เออ
จ้ะ
อ่ะก็แม่นความเพิ่นน่ะ
ซื้อตัวนี้ตัวนี้ให้แน่เด้อแค่นั้น
ค่ะ
เออ
ครับ
นี่ยังก็หกห้าสองมันบ่
เออ
จ้ะ
ห้าหกสอง
ห้าหกสอง
ห้าหกสองพี่น้องให้ซื้อให้ในเด้อเอาตามนี่แหละพี่น้องซื้อก็ซื้อ
เลขมาจากเมืองนอก
เออ
ให้โชคให้มาเด้อจ้า
คนเด้อ ห้าหก
อืม
จ้า
สองครับ
เลขอันนี้
เพิ่นก็ซื้อทุกงวดนั่นล่ะ
ให้ได้สามสิบล้านเด้อครับเด้อ
แสดงว่าเสียงตามสายหกห้าสอง
อืม อืมอืมอันนี้เก็บไว้เขาให้มัน
ครับ
สุกๆมัน
ก็บอกตัวเลขน่ะคนคนติดเขาสิฮู้เขาสิแลนดอกแต่เลขใบเมิดอีหลี
สอง โอ้ยได้เจอแล้วบาดนี้
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็ว่าแม่นเป็นเลขชุดบอกเขาแบงเอาแม่นเป็นเลขชุด
ผมเห็นอยู่ตรงนี้
เออเป็นเลขชุด นี่มันอยู่นี่ และแปดสามน่ะมันเมิดอีหลีเขาก็เลยเอาชุด
หาสามแปดนะแม่
อีหยังก่อหาหยังก่อวังหัน
หาสามแปด
ฮะ
ตาหันบ่เห็น
เห็นบ่บ้านี่
เห็นแล้วบัดนี้
เห็นหาใบสี่ใบหุ่นก็เมิดแล้วบาทนี่ใบเมิดคักๆอืม
ฮะ เอาของแม่เมาหมดเลย
มีเท่าไหร่เหมาหมดเหรอ
อืม
ครับ
ป้า อ่ะโซ่อย่าโซ่ดนหลายเด้อผิดกฎจราจรพี่น้อง
แม่น
รัฐบาล
รัฐบาลไทยกับแมนอยู่แต่ว่ามันสิผิดกฎจราจรเอาแวบแวบแคปหน้าจอ
อืม
นะคะ
จนแม่บ่มีสมาธิเบิ่งเลขในหนังสือ
ครับ
เพราะว่ามันตัวนี้แล้วนี่
เอาตัวหมักนะแม่เนาะ
แม่มักอีหลีอยู่มักอ่ะ ถ้าว่าเป็นสามตัวแม่ก็สิใส่หาคือบักโตล่ะ ไอ้เจ้าเก่ามันให้สามแปดแต่มันเป็นศูนย์แม่ก็เลยว่าเจ้าหาสามแปดกัน
ครับ
ใส่อะ
อี อีหยังเกาะทาทาหยังเกาะ
ถ้านี่จะใส่หาสามแปดแปดสามหา
เอาคือเลขเดียวกันกับของหนูแท้
เออมันเลขที่มันให้เก้าหนึ่งศูนย์งวดว่างันงวดนี้มันให้สามแปดศูนย์
ที่หนูไปขอ บอก
เออ
เออ
ตัวของเจ็ดตังแปดหาบ่
ก็ว่าย่านไอ้หานี่จังได้ก็ต้องมาแม่ว่า
อืม ฝากไว้ก่อนเอาไว้หันละ
อืม
ถ้าถือกะเอาให้อยู่ดอกจักหมื่นสองหมื่นนี่แหละ
ใส่สามแปดหาว่าใจคิด มันก็เลขเลขเลขตัวนี้แม่บอกปากแต่แม่คิดมากสามแปดซื่อๆนี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแม่บ่มีตัวใส่แม่ไปเบิ่งในหนังสือแม่ว่าเอาหาบ่ใส่
โอ
คิดได้นี่
้คิดในใจซื่อๆเลขคิดในใจ
อ่า อ่า
แต่ว่าสามแปดนี่แม่เนาะ
แต่อยู่ในหนังสือน่ะเขานำเขาบ่ทันแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเบิ่งในหนังสือว่ามันสามแปดหลาย
อื
ทั้งบนทั้งล่างก็
แต่ว่าอีแม่ก็เบิ่งคร่าวๆเบิ่งเบิ่งโดยรวมว่าตัวนี้มันหลาย
เออ เออ เออ
ความเป็นไปได้น่าจะมาบ่แม่
หาสามแปดแม่ว่ามา
นั่นก็มาตรงกันคักแถวบัดนี้
ห้าสามแปดนะครับ
เออ
ห้าสามแปดมันก็ตรงกับแม่ตะเคียนแล้วพี่น้องค่ะ
เออหาสามแปด
นะคะ
แต่ตารางแม่มักเก้าสิบเอ็ดแม่ว่าบอกไผแม่เก็บไปมัดเก้าสิบเอ็ด
นี่
อ๋อ
ลางเด้
เก้าสิบเอ็ดแม่ซื้อไว้หมด
ดึงแม่ดึงว่า
อืม
แม่ดึงไว้หมดแล้ว
ว่าว่ามันเหลือเหลืออยู่ อันนึงไปไปแลกปลาเกียงมาพ่อ
อย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ด
ไม่แสดงว่าทื่นเอาผู้เดียวเบิดแล้วตัวนี้พี่น้องแพงนี่
เออสิบไป เก้าสิบเอ็ด
<laughs> ยังเกาะ
เก้าหนึ่ง
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
อย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
แม่มัก
จะปาก
นี่แม่แม่แม่มักอีหลีงวดนี่
ครับ
บอก
มักอีหลีบ่
มันจะมาตัวเก่าไว้แม่
อันนั้นมันสิบเก้านี่มันเก้าสิบเอ็ดมันสิลงลางเด้
มันอยู่ข้างบนเพราะตอนนี้มันมาข้างล่าง
โอ
เออมันสิลงลางเด้
้
อืมเก้าสิบเอ็ดต้องเป็นข้างล่างแบบนี้เนาะครับเนาะมันขึ้นบนแล้ว
ขึ้นบนแล้วสิลงล่าง
มันสิอยู่เกณฑ์นี่ล่ะถึงวันนี้มันก็สิลดมาเป็น เป็นแปดเป็นหกจังสิแต่ว่าเลขอยู่เกณฑ์นี่เลขล่างเด้
อื มค่ะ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 ตามนั่นเนาะแม่เนาะ
เลขอยู่เกณฑ์นี่แม่ว่า อืมอืม
มันจะอยู่เกณฑ์นี่
ปีปีไก่มันออกศูนย์เก้าเด้
ค่ะ
สองหนึ่งศูนย์สองนี่
รอบมันแม่นบ่
เออ
โอ
บ่
้
บ่เก้าศูนย์ก็ต้องเก้าหนึ่งล่ะ
นี่กันว่ามันมันมีศูนย์มันมีเก่ามันก็ต้องมีหนึ่งพร้อมได้บาทนี่
เออแม่นมันจะอยู่เกณฑ์ของมันอยู่เกณฑ์นี่ล่ะ
เอาเป็นแนวทางไว้เด้อพี่น้องเด้อฟังคุณยายพิน
เออ ให้เพิ่นเป็นแนวทางไว้
ไว้ก็ให้พิจารณาเบิ่ง
อ่าพิจารณาเบิ่งเราเราใจเขามักอันใดเขามารวบรวมกันแบบจะแบบสมมติจะตังมักตัวนี้เอากับยายพินไปตัวนี้ไปรวบรวมเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
พิจารณาเอา
เออ
เก้าสิบเอ็ด
แล้วก็ เอออีกอย่างหนึ่งกับน้ำดวงถ้าดวงมีเฮ็ดจังได๋ก็ได้
ครับ
ถ้าดวงเจ้ามีเจ้าก็ถือ
เออ
ดวง
เก้าสิบ
แต่ดวง
ไม่มีก็ไม่ถือ
เอ็ดลางที่บ่แม่
เออกับ
นะคะท่านผู้ชม
ปีการมันออกศูนย์เก้าเด้
ครับ
สองศูนย์หนึ่งข้างล่างศูนย์เก้าเด้
ครับ
มันมันมันสิอยู่เกณฑ์นี่แต่เป็นศูนย์ก็สิเป็นว่า
อืม แสดงว่าคุณแม่มั่นใจมาก
อ่าสิอยู่นี่ล่ะเลขนะบ่ไปใส่
เอาเจ้าไปแล้วหนึ่งเก้า
เจ็ดใบ
โอ้เห็นเนี่ยคือเอามาเลย
เอออันนี้เลขแรกเขามาใส่อันนี้
โอ
ครับ
เอาเลขเจ้าของแร้กเขา
จ้าจ้าจ้า
พวกเขาสิซื้อกับเอาอันนี้
จะเบาดังจะเบาดังตัวนี้เก้าหนึ่งล่าง
อืม
สิบหกนะครับน้องงวดสิบหก
อืม อืม แล้วแล้วก็ก็สิมีดวงเอานี่น้องทุกคนมันก็
พอพอ หก
ทุกอย่างมันเฮาสิปานใดมันก็อยู่นำดวงคือเก่าแตกต่างเลย
ฮะ
ค่ะ
เป็นเด็กของคุณยายนะครับ อย่าเบาดังนะเด็กตัวนี้ มันจะได้ยิน
มาก
ซีมเอา
มาก เออ
ซีมเอาซีมเอา ล่างตัวเดียว
อืม
เก้าหนึ่ง
โชคๆมันหวานสุกูสุกคนเด้อพี่น้อง
อืม อืม
แคปหน้าจอไว้นะคะ
แต่บางคนแบบตรงตรงเลยบ่กลับบ่ขึ้นบ่ลง
ครับ
ฮะ
โอ้
ต่ำ
ซื้อหลายตามต่อบ่
มันเอาตรง
เออตับแตกอีหลีเด้
ซื้อหลาย กะตามต่อตับกะแตกข้อตับอ้า
เอ้ยแตกแล้ว เมื่อย
เมื่อยพี่น้องเอ้ยคือจะพินว่าหนละผู้ไปผู้มากกับเมื่อยผู้นำหาเลขกับเมื่อย
เมื่อยจ้ะ เออ อืม
ๆงวดนี้แหละจะได้โดดยงหมด
มักเลขตัวเดียวกันยกแปดสาม
ครับ
น่าแม่
อืมแม่
เอาจะได้ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะค
อืม แต่ว่าแม่ก็นอนคิดว่าหวยกูจะเอาตัวใดใส่
เจ็ดตังค์ซื้อเด็กคุณยายพอดีตอนห้าแปดเนี่ย
ะ
สามห้าแปด เหลืออยู่ใบเดียว
ครับ
โชคลาภพี่น้อง
เออ แล้วก็น้ำบุญวาสนาเฮานำ
ค่ะ
บุญวาสนามีเฮ็ดจังได้มันก็ได้ใบเดียวมันก็ได้ห้าบาทมันก็ได้ ถามมันสิได้
ถ้าเฮามีบุญมีโชคลาภวาสนา
แม่แม่ แม่แม่
เฮ็ดอิหยังก็ขึ้นซื้อตัวใดก็ถูก
แม่
แม่นบ่แม่
แม่นลูก
เนาะ
แม่นบักนั่นเด้บักคนซื้อหนึ่งบ้านน้องแสงใหญ่นะงวดก่อนเลขมันเหลือห้าสิบชุดชุดละห้าใบ
บ่
ว่าจะยังไง
บ่
เออนั่นละคนบ่มีดวง้
โอ บ่มีดวงอะเนาะ
งวดงวดนี้มันก็สิเหลือบ่แม่นน้อยอยู่มันเลขเลขเลขลงแน่ล่ะเขาซื้อวังกลางขั้นนี่ไหม
ค่ะ
แปดสิบสามแปดสิบห้านึงเด้
อื
วังกลางขั้นนี่
ม
วังออกจากจากวันที่ห้ามาถึงวันที่สิบจังสิเลขมันลงหลายบาท
จ้าแม่จ้าแม่
มือนี้มันไปกลางกับเต็มแผงอยู่แต่เขาบ่ย่านเขาไว้ทะรุ่น
ค่ะ
เขาซื้อไว้ทะรุ่นเอง
อืม
คนเราบ่มีดวงให้จังได้ก็บ่ได้ลูกมีดวงจังได้ก็บ่มีปัญหา
ครับจังได้กระถือนะครับเนาะ
ทุกอย่าง อ๋ออยู่น้ำดวงเขาดอกลูกจ้ะอ่ะ
เอาดวงกำลังขึ้นช่วงนี้
อ่ะดวงกำลังขึ้นเอา
ฝากไว้เป็นตัวเลขแนวทางของคุณยายพินเด้อพี่น้องค่ะ
แม่ผมยืมแบบที่มันตรวจลอตเตอรี่วันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยโอ้สิบหกเมษายนนะไหมผมเห็นอยู่ ของเก่าหรือไหมนี่นะผมไม่ได้ตรวจเผื่อมันถือ้กว่า
โอ สิตรวจแบบสิตรวจแบบ ในโทรศัพท์บ่ตรวจมาตรวจของยายพินนั่นบ่
แม่น
เอาพี่น้องให้โชคให้หมานสุขุสุขคนนะคะสามห้าแปดสามแปดและเก้าหนึ่งนะคะ
ผมเคยเห็นอยู่วะสิบหกเมษา เรียงเบอร์ ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นตัวเลขของคุณยายพินนะคะ
เลขหนาที่จังแบบแบบเก้าเก้าเจ็ด
สรุปตัวเลขของคุณยายพินนะคะ
สิบหกเมษา
งวดนี้นะคะก็เป็น
นี่ดิ
โอ้ยผมผมมันสลับวะ
แนวทางสามห้าแปด
นี่ดิ
สามแปดและเก้าหนึ่งนะคะ
โอ้ผมจะว่าแบบแบบเยอะเลขตัวนี้ มันโอแมนของผมมันเป็นเก้าเก้าเจ็ดอันนี้
อ๋อ
เจ็ดเก้าเจ็ดอันนี้
นี่